สู้ทุกซ่า ทหารทุกคน ฟังคำ
พุทธเจ้าค่ะ
อย่าคันคามความคิด ความแค้นขังขึงถึงขีด อย่างกู ต้องคิดเข็นฆ่า พวกบ้าสงครามต้องทำให้เข็ด
ไม่
บังอาจเหยียบเขตชายคา
น้อมรับพระบัญชาพี่ค่ะ เชิญเสด็จสู่สนามรบพระพุทธเจ้าค่ะ
ฮะ
เพ่
มาคนเดียวมึงเก่งเหรอ ฮะ
เพ่
ทำไม
ไอ้นี่เป็นใครทำไมหน้าดำจังอะ
เฮ้ย เจ้ากู
กูเป็นเจ้า
บ้าไงแล้วไม่ออกมาแล้วฝ่าบาท
กูมึงเก่งกันมาคนแรกเลย
มันมากันหลายคนนะดูดิ ประกาศประกาศครับบัดเดี๋ยวนี้ลิเกเราดับหมดลงแล้ว
เอ้ยทหารมันเยอะ ผู้นำแห่งอังวะและตองอู คิดแข่งข้อกับเราพม่าเหนือ